วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมัลลิกาจีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนในชุมชนจองคำ เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เดินออกกำลังกายเลียบไปตามทางเดิน ริมลำน้ำแม่ฮ่องสอน นางสาวมัลลิกาจีนาคำได้กล่าวว่า ด้วยนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ต้องการให้มีการพัฒนาลำน้ำแม่ฮ่องสอน เพื่อให้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย สถานที่พักผ่อน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงมีความประสงค์ให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์ เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนจึงได้กำหนดจัดกิจกรรม นายกชวนเดิน วิ่ง เลียบลำน้ำแม่ฮ่องสอนขึ้น ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
กิจกรรม เดินรอบลำน้ำแม่ฮ่องสอนนี้นะคะวัตถุประสงค์หลักๆก็คือหนึ่งเนี่ยเพื่อสุขภาพนะคะเราต้องการเปิดพื้นที่ให้มีการ เดิน ในในพื้นที่ที่ปลอดภัยมากขึ้นนะคะจริงๆโครงสร้างพื้นฐานของรอบลำน้ำแม่ฮ่องสอนเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรามาปรับปรุงเพิ่มเติมวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อให้มีสถานที่เป็นสถานที่ออกกำลังกายให้คนในเทศบาลรวมถึง ทั่วๆไปเนี่ยมีพื้นที่ในการออกกำลังกายเยอะมากขึ้นอันที่สองก็คือเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมรอบๆลำน้ำนะคะเพื่อให้สามารถคงอยู่คู่กับ เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่ใช้สอยเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นอันที่สามอย่างที่เห็นถือในมือนี้นะคะนอกนอกเหนือจากได้สุขภาพได้สิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยเรายังมีพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ทางเทศบาลได้ปลูกไว้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือนได้อีกด้วยค่ะ
ถ้ามีดอกไม้ตรงตรงข้างแถมน้อย
ครับ
ปลูกดอกขึ้นมันสวยสดงดงาม
ได้ครับ อันนี้มีอยู่ในแผนของเทศบาลอยู่แล้วครับ
โอเคดีละเออ
จะจับ เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็จุดเช็คอินใหม่ครับ
สนับสนุนค่ะ ดีดีมากเอออย่างน้อยนักท่องเที่ยวจะได้รู้ว่าบ้านเรามีสิ่งที่สวยงาม
ครับ ครับ
โชว์ได้
จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมาร่วมกิจกรรมเดินวิ่งกับทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อสร้างสุขภาพดีทั่วหน้า สิ่งแวดล้อมร่วมรักษาอย่างยั่งยืน
Audio Jungle.